นี่ครับ พะเนียดห่วงรัดขา บ่วงรัดขาจัดหนึ่งแต้มแล้วกับเจ้าฟุก เดี๋ยวลงมาดูกัน นี่ครับ เต็มเงี้ยง ผมมาตามหลิ่วตันนะครับ ฟังเสียงหลิ่วตันนะครับ แต่ตัวเมียโดดก่อน นี่ครับหลิ่วตันตัวหมายผม ได้ยินไหมครับ เสียดาย ที่ตัวเมียโดดก่อน หลิ่วตันยังขันอยู่ครับ จัดอีกหนึ่งแต้มครับกับพะเนียดบ่วงรัดขา มาตามตัวหมาย คลิปที่แล้วที่ไม่กระโดดนะครับ วันนี้เอาพะเนียดห่วงรัดขามาเก็บ แทนนะครับ ตามเชลยตามล่า รอบที่แล้ว หมายทางรถไฟ คลองเปง นี่ครับ จัดว่าเด็ดนะครับ เดี๋ยวลงมาดูกัน นี่ครับเอาลงมาแล้วครับ ยังไม่ได้ติดกล้องที่พะเนียดนะครับ พะเนียดเพิ่งเสร็จ นี่ครับห่วงรัดขา หมานๆครับ